เคสวัสดีกันด้วยกับซีกันโมทีวีอยู่กับน้องเพชรเช่นเคยอยู่กับสกายวอล part ที่ห้า
ใช่
โอเคน้องเพชรไม่อัดเหรอ
อัดโย
โอเค อ่ะเฮ้ยโอเคอยู่ไปอัดจะ
โดดเลยไหม
หนึ่งสองสามเลย
ได้อยู่ไหม
น้องเพชรอยู่อยู่ที่มันเป็นหิมะปะ
ไม่ได้อยู่
อ้าวคนละ map ทำไมเราอยู่คนละ map กันตลอดเลยน้องเพชร ตอนนี้ cosmo รู้สึกว่าจะ lag มากเพราะมีคนเข้าเยอะมาก
อ่ะตาแรกคอยนั่น คอยเล่นคนละแมปกันก่อนแต่ถ้าตาหน้าไม่ได้เล่นด้วยกันก็
จบ
อัดอัดไหม <laughs> ตาเล่น
โอเคนะ แต่ละคลิป
จะตายอยู่เนี่ย โว้แอปเปิล
พี่ไม่มีแอปเปิลมีแต่
เหรอ เอาเว้ย เอาเออ
โอ้ยโอ้ยตาย
เออเออตายเหมือนกัน
ปะเพชรอีกสักหนึ่งรอบแล้วกันนะ
ใช่
คือเราเล่นกากมากสกายวอลเนี่ย
เอ้าที่จริงเราเล่นเก่งแต่ว่ามาเซิร์ฟนี้เรากาก
เดี๋ยวคลิปหน้าไปอัดเบสวอลกันนะ
ฮะ โอเคลงเลยไหม
หนึ่งสองสาม
ไปละ
เพชรเพชรล้างเพชร
โอ้ยพอดีเลย พอดีเลยฮะ แป๊บนึงแหละ
เห็นไหม
เมาค้างแป๊บนึงอ้อ อย่าตายก่อนแล้วกัน
เดี๋ยวเพชรมาหานะ
โอ้ยลงยังไงเนี่ย
ก็ลงคันได ลงคันไดบันได
อ้าวตีได้เหรอกระจกอะ ไม่บอกกันเลย
ได้ มันมันพอเริ่มกันแล้วนะเพชร
เกือบจะตายอยู่แล้ว รู้ไหมทำไมมันเล่นโอ้โหใครปาระเบิด
เฮ้ยมีคนมาเอ้ย โอ้ตาย ไม่ทำไรมันก็มาแล้วว่ะ
ฮะ
อีกสักหนึ่งรอบแล้วกันนะ
รอก่อนรอก่อน
part หนึ่งเราจะเรียกสามรอบ กะจริงๆเราเนี่ย
โอ้โอ้โอ้ตายรอก่อนรอก่อนตายแล้ว อยู่ไหน
โอเค นี่ไงเพชร
โอ้ย แหลกแหลกโอ้ยแหลก
ใช่แหลกมากคนเยอะ
วาร์ปมาหรือไงเนี่ย
หนึ่ง สองสาม
ไป
อยู่ที่เป็น ทรายวะเฮ้ยเพชรยังไงเห็นคนที่มันเป็นอันเล็กเนี่ยปะตัว skin อันเล็กอะ
อ๋อ ฮัลโหล อย่าเพิ่งตายก่อนแล้วกันนะ
โอเค เออ อุ้ยได้แอปเปิลทองเว้ย
ไม่ได้ มาดูกันมีกี่กล่องมีกี่กล่อง
เราได้ สองกล่องข้างบนหัวหนึ่งกล่อง
โอเค ไหน อ๋อ
อุ้ยแอปเปิลทอง enchant
ผมผมไม่ได้จะอ่านเลยพวกแอปเปิลอะไร รู้ไหมเซิร์ฟนี้มันมันโอ้โห เอาของตรงกลางดีไหมนะ ไปแล้ว ไปคนแรกเลย
เพชรเดี๋ยวพี่จะไปหาตรงกลางนะอย่าฆ่าพี่พี่มาแล้วอย่าฆ่าพี่
โอเคไม่ฆ่าอยู่แล้ว จะฆ่าทำไมล่ะ โห คุณไม่ใช่คุณเติ้ลนะ ผมผม cast เกมอากาดเดโอ เขากินผม ไม่แบ่งผมเลย
เราไม่มีดาบอะในมีประดาบอะ
มีมีขวานด้วยเอาไหมอดาบเป็นขวาน
ขอ เอาขวานก็ได้
อ่ะ ผมไม่ห่วงหรอก ธนูขอธนู
เฮ้ยมีคนมา
เฮ้ยใครมา เฮ้ยแป๊บนึงเมาค้าง
ค้างอืมโอ้ยค้างค้างเติ้ลเติ้ลฆ่าดิเติ้ล
มา มา ตีตี
เพชรเพชร
มาสู้มาสู้
จะกันฆ่ามัน
มาสู้
แตก
เอาไหม เอายาลีนั่นไหม ยาลีเลือดไหม เอาไหม ยาลีเลือดอะ
เอาไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เฮ้ยไปเอ้ย เฮ้ย เราไปบุกมัน โอ้ยระวังละ
โอ้ยเพชร เพชรมาบังอ่ะ
เฮ้ย ยิงเลย ยิงมันตกเลย ยิง ยิงตกเลย โอ้ยไอ้นี่เขาเรียกว่าธนูปักที่ศอก
พี่ว่าเราอยู่ตรงกลางมันอันตรายว่ะแล้วเราย้ายไปอยู่เกาะกันปะ
ไม่อันตราย ไม่อันตราย
มันอยู่มันอยู่ข้างบนอ่ะเพชรยิงกันดิ
ใครจะกล้า ผม ไปแล้ว
เพชรระวังเพชร
ไม่เป็นไร
ระวังลาวา
ระวังผมมาเลย
มึงจะตกแล้วนั่นน่ะ
ฮะ บอกว่าอะไร เอ้ย เอ้ย
พี่จะไปเกาะนู้น
รอด ยังรอดอยู่ ว้าเอ
เอาเหรอฆ่าฆ่าเพื่อนเราเหรอ
อ
เอาเหรอ
ตาย รอ จบเลยไหม ผมอะ
พี่จะตายรอให้ตายก่อนคลิปนี้แล้วก็จบเลย
โอเค ฟังเสียงเขาแล้วกัน
คือตายเร็ว มันมันไปตรงกลางอ่ะเพชรเพชรเพชรตายยัง
ตายแล้ว
โอ้เพชร
ตายอย่างอนาถตกลงมาตาย ไม่ได้หนักนะ ไม่ได้อนาถมากขนาดนั้นนะ ไม่ได้เดินตกนะ โดนมันยิงตก เอาเปิดไม่ได้อีก
อย่าพูดยิงโอ้ยบัก
เดี๋ยวคลิปยาวเดเออ ตัดแล้วกัน โอเคครับ ก
ก็สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนเจอกันที่หน้าบาย
็ ไปก่อนนะครับ บาย บาย